เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะหลังจากที่หายกันไปเนิ่นนานนะฮะผมมา เราก็มาอยู่กับจิมมี่นะฮะโอ้ย เช้าแล้วเว้ยหิว ก็หลังจากที่ทุกคนได้รู้นะว่าจิมมี่ก็เรียนจบแล้วนะ ผมก็ได้บอกไปคลิปที่แล้วแล้วแหละว่าให้คอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากให้จิมมี่ทำอาชีพอะไร ผมเห็นอยู่สองงานหรือ2อย่างเลยนะก็คือตำรวจกับทหารซึ่งผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะให้ จิมมี่นั้นเป็นตำรวจนะฮะผม ทหารอยากให้เป็นไหมก็อยากนะแต่ว่า ต่อให้เป็นทหารยังไงก็ต้องทำงานที่ออฟฟิศอยู่ดีถูกปะเราก็เป็นตำรวจไปเลยดีกว่าเพราะยังไงมันก็มีสน.เนาะ ก็โอเคถ้างั้นก็ หิวแล้วนะฮะเอ้ย ไม่รู้ผมลง mod อะไรนะเพราะว่าเนี่ยคือถ้าแบบอยู่ติดตัวละครอะปกติถ้าอยู่ใกล้ตัวละครอะมันก็จะเป็นแบบคือมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะอย่างเช่นอยู่ติดผนังมันก็จะไม่มองทะลุอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบภาพมันก็จะซูมเข้าตัวละครใช่ไหมแต่อันเนี้ย พอผมอยู่ติดเสาเว้ยเนี่ยพอโดนเสาโดนประตูอะไรพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบทะลุเว้ย มันจะกลายเป็นแบบมุมกล้องมันจะทะลุ object หมดเลยเว้ยก็เลยแบบเนาะก็ช่างมันละกันนะ แม่วันนี้ทำกับข้าวอะไรมั่งอะผมหิววะเนี่ย โอ้ยจะทำอะไรอะลูก ลูกโตแล้วนะลูกไปหางานทำได้แล้วลูก โอเคครับแม่ แม่แล้วพ่อไปไหนอะ เอามาถามได้อะลูกพ่อของลูกก็ไปทำงานนะสิ เอากันละแม่จำได้ว่าผมไปสมัครไอ้นี่มาแล้วนี่สมัครทำงานไลน์แมนน่ะแม่ ผมลืมไปเลยว่าผมก็ได้กระเป๋ามาแล้วโอเคแม่ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานก่อนนะแม่ ลูกก็ ตั้งใจทำงานนะลูก แล้วอย่าขับมอไซค์เร็วเกินไปด้วยครับแม่แม่ผมจะไม่ออกจากบ้านเลยผมมาเตือนซะแล้ว สงสัยแม่จะหวังดีโอเคขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะฮะ โอเคหลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ใส่ชุดเดิม <laughs> โอเคไปถ้างั้นเราก็ไปกันเลยนะฮะโอเคแม่เดี๋ยวผมไปทำงานแล้วนะ โอ้ยืนบนโต๊ะเลยโอเคลูกขับรถดีๆนะลูกได้ครับแม่ ลุงผมฝากดูแลแม่ด้วยนะ ได้เอ็นหลาน โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะ ไปทำงานกันเลยนะ นี่ก็ จะเป็นมอไซค์ของจิมมี่นะฮะผมจิมมี่ก็อันนี้เป็นมอไซค์จิมมี่แล้วก็ไปสมัครทำงานไลน์แมนนะฮะผม ก็จริงๆอ่ะผมก็จะให้ทำงานเป็นตำรวจนะครับผมแต่ว่าคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าส่วนใหญ่ เด็กที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆนะครับผมยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปสมัครอะไรเร็วขนาดนั้นนะครับผมเพราะบางทียังไม่หาข้อมูลแล้วไปสมัครมันจะ เสีย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเสีย เขามัน มันมีสิทธิ์ที่จะเสียโอกาสนะ เพราะว่ามันต้องมีการสอบเข้าด้วยอะไรด้วยเนาะซึ่งจิมมี่ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับผมก็เลยต้องให้ไปทำงานแบบกองกองแก๊งแก๊งไปก่อนละกันนะฮะผมแต่ใจจริงก็จะให้สมัครตำรวจนะฮะผมก็คือเป็นคำพูดของเจมส์นะฮะ เออเนาะไม่ใช่ดิเป็นทั้งบททั้งอะไรที่ผมวางเอาไว้อยู่แล้วเนาะ ก็เอ้ยทำไมมุมกล้องมันสั่นสั่นอย่างนี้วะ รถเร็ว แม่ยังบอกอยู่เลยนะจิมมี่ว่าอย่าขับรถเร็วนะฮะไปเดี๋ยวเราจะไปทำงานที่ลอสซานโตสนะฮะผม เออเฮ้ยเดี๋ยวรถชน จริงๆนี่ ผมว่าบ้านอ่องนี้อยู่ไกล อยู่ไกลที่สุดแล้วนะ บ้านของอ่องนี้อยู่ไกลลอสซานโตสมากที่สุดละ นะฮะ อยู่ตรงสะพานไอ้นี่เลยนะ สะพานแขวนนะฮะ ก็ไกลอยู่นะครับผม เออ ผมว่าน่าจะมีคนสงสัยนะผมว่าทำไม เมืองลอสซานโตสพี่ก็เล่นบ่อย เมืองลาสเวทูรัสพี่ก็เล่นบ่อย แล้วทำไมพี่ไม่ยอมเล่นเมืองซานเซโรบ้าง จริงๆผมก็อยากเล่นนะผมแต่ผมว่าสภาพแวดล้อมเขาเรียกว่าอะไรอะ คือสภาพแวดล้อมมันดูแบบ มันยังไงอะมันดูแบบ อึดอัดครับผม ผมก็เลยแบบ เออ ผมขอตัดไอซานเซโลออกละกันนะครับผมยกเว้น อู่ของเจมนะ ถ้าเป็นอู่อะไรพวกเนี้ยก็คือยังผ่านยังอะไรนะฮะ แต่ถ้าเป็นเมืองซานเซโลเลยแบบไปทำงานในนู้นอะไรแบบเนี้ย ผมอาจจะไม่ค่อยนะครับผมเพราะว่า มันแบบยังไงอะ ทั้งบรรยากาศด้วยอะไรด้วยอะถามว่าไอโซนป่าเขาอะอันนั้นอะได้ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นโซนเมืองอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันไม่ work นะ ก็เลยแบบเออไม่ค่อยนะ แล้วเกมก็อย่าเด้งนะขอร้องนะ อย่าเด้งนะครับ ผมกราบนะครับ จะรีบไปทำงาน เอออย่าเด้ง ไฟแดงโหเริ่มไม่ real life ละ โอเคก็ช่างมันนะฮะ map อาจจะโหลดๆหน่อยนะฮะ ลง mod ไปเยอะ ลง mod ไปเยอะเกินถ้าเกิดหลุดก็ เออมันก็ไม่แปลกอะไรอะเนาะเออลง mod ไปเยอะเกินนะฮะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะหลุดอะ อะแชบอะแชบแซงโอ้โหตึก อยู่ไกลขนาดนี้ยังเห็นเลย ถ้าเป็นเวอร์ชั่นปกติมันไม่เห็นนะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าขับอย่างนี้ เราต้องขับแบบสมจริงสิ เดี๋ยวคนเขามาร้องเรียนเนี่ยว่าเล่น real life อะไรขับ บนไหล่ทาง <laughs> ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรอะขับตรง ผมขอเรียกว่าสันกลางแล้วกันนะสันกลางถนนนะฮะผม โอเค เราวิ่งเลนนี้ดีกว่านะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เออเฮ้ยแหมหลบทันโอเคเราออกจากทางด่วนเลยละกันนะฮะ โอเคเราก็ออกมาตรงนี้นะฮะ โอเค ปึ๊บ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 ชิววึบชิววึบ โอเคไฟแดงนะฮะ เราต้องวิ่งเลนกลางนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะ ไปอยู่ในย่านตรงไอ้นี่กันนะครับผมย่านที่เขามีของขายเยอะหรือย่านไววูดนั่นแหละ พี่ตำรวจ อย่าเลี้ยวมาชนผมนะเฮ้ยชนมาแล้วผมผิดขึ้นมานี่ฮาด้านเลยนะ โหนี่มันเที่ยงแล้ว ทำไมมันไวอย่างเงี้ยถ้างั้นผมปรับเวลาดีกว่าครับผม ไม่อยากให้มันแบบเร็วเกินไง จะบอกนะว่าฝนตกอะ แป๊บนึงผมขอปรับเวลาใหม่ก่อน สัก9 โมงโอเค แบบต้องปรับเวลานะครับผมเพราะว่า คือผมไม่รู้ว่ามันมีมอดแบบล็อกเวลาหรืออะไรหรือเปล่าโอเคเรากดรับออเดอร์เลยนะครับผมก็คือรอออเดอร์เด้งมาแล้วกันนะครับผมเราก็จะขับวนอยู่อย่างเงี้ยแหละ เอาไฟมันก็เขียวเอ้ย อะไรของพี่แกวะเนี่ยเมื่อกี้ไฟฝั่งผมมันเขียวอยู่นะ เนาะเมื่อกี้พี่แกก็ทิ่มออกมาอะไรกันแน่ ตกลงจะเขียวฝั่งไหน นะฮะ ไฟแดง อ้าวมีคนสั่งของเข้ามาครับผม อยากได้พิซซ่านะครับผมได้เลยเดี๋ยวไปซื้อพิซซ่ามาให้พี่แกนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปร้านพิซซ่ากันนะเฮ้ย โอเคเราจะไปซื้อพิซซ่ามาให้พี่แกนะครับผม โอเคไปกันเลยไปกันเลย โอเค เราจะไปซื้อพิซซ่านะฮะ ไปซื้อพิซซ่า ลูกค้าสั่งพิซซ่ามานะฮะ เอ้ยชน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  เคตรง ผ่าไฟแดงแล้วกู แหม ชีวิตจริงนี่ผ่าทีนะอันตรายนะผมอาจจะโดนรถชนได้นะครับผมนะฮะ ก็ต้องระวังนะครับผม เอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีก็ม้วนมาเป็นฟาส8เลย อะไรไฟจะเขียวพี่ชนเสาไฟพังอ่ะจ่ายตังค์ด้วยนะพี่มันแพงนะ โอเคไป โอเคถ้างั้นเราฟึบ <laughs> อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าสตันแมนนะฮะ โอเคขวาผ่านตลอดใช่ป่ะทางขวาใช่ป่ะเมื่อกี้เนาะ โอเคเราต้องจอดตรงนี้แล้วกันนะผมจอดตรงนี้ ไม่ได้ดิมัน <laughs> ไม่ใช่จอดรถอย่างนี้ มันต้องมันต้องอย่างนี้โอเค โอเคเดี๋ยวไปซื้อพิซซ่านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปซื้อพิซซ่าก่อนเฮ้ยทำไมต้องเดินแขนโก่งอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็โดนชกหรอกจิมมี่ โอเคหลังจากที่เราซื้อแล้วนะฮะไปเดี๋ยวเราจะไป เอาของไปให้ลูกค้ากันนะฮะไปกันเลยแป๊บนึง ชนเสาไฟ What โอเคเดี๋ยวเราจะ ดูก่อนว่าบ้านพี่แกอยู่ตรงไหนนะฮะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่แถวแถวเนี้ยแถวชายหาดโอ้โหอยู่โคตรไกล โอเคไปถ้างั้นเราก็ไปนะผมจะไปให้ไวที่สุด ก็มีไฟแดงนะฮะจอด แล้วก็เขียว จอดเพื่อ โอเค 11 โมงแล้วจะถึงครึ่งวันอยู่แล้วยังไม่ได้ซักออเดอร์เลยก็ปรับเวลาใหม่นะครับผมไม่ต้องห่วงผมเป็นคนชอบปรับเวลานะฮะ เพื่อให้มันแบบให้คลิปมันนานขึ้นนะเพราะว่าถ้าเราเล่นเวลาแบบ ตามปกติถ้าไม่ปรับอะไรเลยนะก็คือแบบ ทำงานข้ามวันข้ามคืนมันก็ยังไม่ถึง3ออเดอร์อย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งวันหนึ่งในชีวิตจริงเขาทำได้เป็น10ออเดอร์เลยเนาะ เลยแบบต้องปรับเวลามันจะได้สมจริงนะฮะ ถ้าคลิปก่อนๆอาจ ถ้าเป็นคลิปก่อนๆอาจจะไม่มีการปรับเวลานะอาจจะปล่อยให้เวลาเลยไปเลยนะฮะผมแต่ว่าตอนนี้เราจะเพิ่มเวลานะฮะผมก็คือการปรับเวลาเพิ่มนะฮะ ไฟเขียวแล้ว โอเค LINE MAN ยกล้อเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อันตรายไม่ได้ไม่ได้ เด็กๆคนไหนที่ดูอย่าไปทำตามนะฮะผมยกล้อมันไม่ดีนะฮะผมแต่ถ้าใครแบบคิดว่าเฮ้ยกูเซียนก็ เชิญยกครับไม่ว่านะฮะ มันแล้วแต่คนนะฮะผมโอเค โอเคครับไปกันต่อนะฮะโอเค ไฟเขียวแล้วพี่น้องเอาพี่ไปเหยียบคนทำไมอ่ะพี่ โอ้โหอะไรของพี่แกวะเนี่ย โอเคครับผม ไปเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ตำรวจย้อนศรยังปั่น โอเคใกล้ถึงละ โอเคน่าจะบ้านหลังนี้นะฮะโอเคนี่ไงเขามายืนรอละ ลุงครับ ผมเอาพิซซ่ามาส่งครับผม เออฉันเป็นคนสั่งเอง ทั้งหมดกี่บาทไอ้หนู ทั้งหมด200 บาทครับ โอเคเอาตังค์ไปเอางั้นเอาพิซซ่ามาได้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ นี่ลุงพิซซ่า แบบพิซซ่าเนี่ยลุง ผม ลุงถือนะ โอเคหนูขอบคุณมากโอเคผมไปแล้วลุง โอเคครับไปเดี๋ยวเราไป รอรับออเดอร์ต่อนะฮะ โอเคเราก็ขับวนอยู่แถวนี้ละกันนะฮะ เอ้า มีออเดอร์ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยทำไมวันนี้ออเดอร์ขึ้นไวจังเลยนะฮะ ออเดอร์ขึ้นอีกแล้วนะฮะผมโดนัทนะฮะผมให้ไปซื้อโดนัทโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อโดนัทกันนะฮะ โอเคเราจะไปซื้อโดนัทขวาผ่านตลอดไอ้หนู โอเคไปเราไปร้านโดนัทร้านโดนัทอยู่ใกล้ๆนะฮะ ก็ไม่ไกลนะฮะไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย ร้านโดนัท ตรงไหนแล้วเนี่ยอยู่ อ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะโอเค ร้านตรงนี้เลยเนี่ย แป๊บนึงหาที่จอดก่อน จอดตรงนี้ก็ได้จอดตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไปโอเคเดี๋ยวไปซื้อโดนัทก่อนนะฮะ โอเค โอเคหลังจากที่ซื้อโดนัทกันเสร็จแล้วโอเคไปเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งกันนะฮะก็บ้านเขาก็ อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้นี่ฮะโอเคอยู่ตรงนี้โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปส่งนะฮะผมรู้สึกว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะหรือไม่ก็เป็นแบบเป็นห้องนะฮะ ห้องแถวเอ้ยตำรวจมึงจะเบรกอะไรไม่รู้ โอ้ ขับอะไรไม่รู้เดี๋ยวเบรกกึกเบรกกึก เดี๋ยวก็ชน พอชนกูก็ติดดาว พอติดดาวมันก็จับกูอีก สรุปจะเอาอะไร โอเค บ้านอยู่ตรงไซ เอ้า แถวนี้ปะเนี่ย อ๋ออยู่แถวนี้แถวนี้ จำผิดจำผิด นี่ไงพี่เขายืนรออยู่ตรงเนี้ยพี่ครับผมเอาโดนัทมาส่งครับพี่ กี่บาทน้อง150 บาทพี่ เดี๋ยวน้องเอาตังไปงั้นเอาโดนัทมาให้พี่อ้าว อะไรของพี่เขาเนี่ย ฮะ อะไรของพี่เขาเนี่ย อ่ะพี่โดนัท อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังใส่ชุดมวยอยู่เลยคราวนี้มาใส่ชุดนักกีฬาแล้ว พี่โดนัทอยู่นี่นะเคียวขอบคุณมากครับน้อง เดี๋ยวผมไปละ ก็อาจจะแบบ เนาะเล่น เรียกว่าอะไรอ่ะก็อาจจะเล่นไม่สนุกหน่อยนะผมก็อย่าว่ากันนะฮะโอเคไป เราก็จะไปกันเลยนะฮะ โอเคไปรับออเดอร์เพิ่ม อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรขึ้นฟ้า โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปรับออเดอร์เพิ่มนะครับผม มีออเดอร์เข้าอีกแล้วเว้ย อยากกินแฮมเบอร์เกอร์โอเคจัดไปไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ เพิ่งผ่านร้านแฮมเบอร์เกอร์มาไม่ใช่เหรอนู่นร้านแฮมเบอร์เกอร์อยู่นู่น โอเคเราจะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะฮะโอเคไฟเขียวพอดีโอเค เอ้ยชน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  โอเคเราจอดตรงไหนดี จอดตรงนี้ละกันนะฮะโอเคเดี๋ยวไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์แป๊บ โอเค ซื้อมาเสร็จละ ไป เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งกัน บ้านอยู่ตรงไหนเหรอ บ้านอยู่แถวนี้นะฮะ แถวสวนสาธารณะ ไป เดี๋ยวเราจะไปส่งที่สวนสาธารณะกัน โอเค จืด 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 โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะ เดี๋ยวก็ส่งเจ้านี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับผมเนาะ โอเค ตืด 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 เอ้ย ต้นไม้ ตกใจ โอเค แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ ขอตัดเอาเลยละกัน <laughs> อาจจะไม่เรียวไลท์หน่อยนะฮะ โอเค น่าจะบ้านหลังเนี้ยแหละ โอเค โอ้ย ชนเสาพัง อ่ะพี่แฮมเบอร์เกอร์ เอามาส่งละ โอเคน้องเนี่ย เดี๋ยวพี่รับเอง โอเคพี่ ทั้งหมด 50 บาทพี่ โอเคน้อง เอาตังค์ไป มากพี่ โอเค ผมไปละ ไป เอา เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นท่ายาก จิมมี่ โอเค ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดแล้วนะฮะ โอ้ 2 ทุ่มแล้ว ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะฮะ โอเค หลังจากที่ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยนะฮะ เออ เนาะ ทำงานทั้งวันนะฮะ ไป เดี๋ยวกลับบ้านกัน สงสัยแม่เป็นห่วงนะเนี่ย พ่อกับแม่เป็นห่วงแล้วนะ โอเค ไป กลับบ้านกันดีกว่า อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ครับนะครับผม ก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ โอเค ก็บ๊ายบาย ไปละ See you again ไปแล้วนะฮะ โอ้โห วิวสวยมากเลย โอเค ไปละ